สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องมาดามบู DK คือเก่าจ้ามื้อนี้มาดามบูกับสิพาพี่พน้องเข้าครัวอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้ามื้อนี้มาดามกับสิพาพี่พน้องมาแกงอ่อม แกงอ่อมเฮาก็มีนี่ละจ้า เอาอันผักคะน้าตอนที่เก็บไว้ตอนที่อ่าช่วงซัมเมอร์นะคะ ช่วงซัมเมอร์เนาะเก็บไว้ตีฟรีซไว้จ้าพี่น้องตอนนี้ก็หิมะลง บ่มีผักมีสีใบกินแล้วก็ขุดออกมากึงออกมางัดออกมาจ้ะพี่น้องจ้า นี่ละจ้ะ มื้อนี้มาดามสิพาพี่พน้องมา แกงอ่อม ไก่นะคะ หิมะก็เริ่มละลายลงแล้วจ้ะเพราะว่าเมื่อคืนฝนตกอย่างแรงนะคะ เมื่อคืนฝนตกอย่างแห้งเลยจ้ะพี่น้องจ้าฝนตกแล้วก็ ตกนานด้วย ตอนนี้ก็ก็ยังปล่อยๆอยู่จ้ะพี่น้อง ถ้าฝนตกหิมะก็สิละลายจ้ะ อันนี้เก็บภาพบรรยากาศข้างหน้าต่างมาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ก็คือเก่าจ้ะพี่น้องจ้ะมาดามสิพาพี่พี่น้องเข้าครัวจ้า เข้าป่าบ่ได้แล้วหนาวเย็น นี่ละสิพาพี่พาน้องเข้าแต่ครัวละช่วงนี้ ช่วงนี้ก็จะเข้าครัวบ่อยนะคะ พี่น้องค่ะ ตามมาดามเข้าครัวมาจากว่ามาดามสิพาพี่พาน้องเฮ็ดอีหยังมื้อนี้มากันจ้ะ เมนูวันนี้ก็จะนำเสนอแกงอ่อมไก่จ้ะพี่น้องไก่เฮาก็สับแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะเนาะอันนี้ก็มีขาดบ่ได้เลย แกงอ่อมนี่ขาดผักชีลาวบ่ได้เด้อขาดผักชีลาวเนี่ยบ่แม่นแกงอ่อมเด้อพี่น้องสิเป็นแกงทั่วทีปทั่วแดนปะ อ่านี่ล่ะที่สิเป็นแกงผักใส่ไก่หรือว่าจังไดก็ว่าไปถ้าเกิดว่ามีผักชีลาวนี่เขาก็จะเป็นแกงอ่อมเลยในทันทีนะคะ นี่ก็เป็นใบมะกรูดตีฟรีซไว้จ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็ นำเสนอไปแล้วเนาะกวางตุ้ง ที่ไปเก็บช่วงซัมเมอร์เอามาตีฟรีซเอาไว้ตอนนี้หิมะลงไม่มีผักกินก็ขุดออกมาแล้วจ้ะพี่น้องจ้ะก็มีบะเขือเปราะจ้ะ บะเขือเปราะแล้วก็มีพริกพริกอีหยังนี่ก็บ่รู้ดอกจ้ะพี่น้องแต่ว่าก็เผ็ดดีคือกันจ้ะ นี่แหละจ้ะ เห็นอีหยังก็ซื้อไว้ตุนไว้เนาะคันเห็นราคามันถูกก็ซื้อไว้เตรียมไว้พี่น้อง นี่จ้ะมาเบิงไฮไลท์ อันนี้ก็เป็น เครื่องแกงเนาะจ้ะเครื่องแกงอ่อม มีพริกแห้งพริกสดแล้วก็ ข่าตะไคร้ หอมแดง นี่จ้ะ ตำแล้วใส่เกลือตำหยาบๆนะคะ ตำหยาบๆ นี่จ้ะ เข้าคั่วกันเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ ขั้น ขั้นตอนแรก มาดามก็จะเอาเครื่องมาคั่วก่อนนะคะคั่ว คั่วให้เพิ่นหอมเลยจ้ะนะ คั่วให้หอมเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ไก่ลงไปคั่วจ้ะพี่น้อง ไก่ลงไปคั่วนะคะ แกงอ่อมสูตรนี้สูตรสูตรยายทวดอีสานบ้านเฮาพี่น้องจำมาจากยายทวดเด้อสูตรนี้แซ่บจ้ะพี่น้องจ้ะ สิ่งที่ขาดบ่ได้เลยพี่น้องแกงอ่อมนี่ขาดบ่ได้ถ้าขาดนี่โอ้ยไม่มีรสชาติเลยนะคะ ก็คือ นี่แหละจ้ะ น้ำล้างครกโอ้ ขาดบ่ได้เลยพี่น้องน้ำล้างครก เดี๋ยวปิดฝาค่อยมาดูกันใหม่ เดือดแล้วก็ใส่บักเขือเปราะกับ พริก ไปเลยจ้ะ ใส่ไปเลยนะจ๊ะ ใบมะกรูด กวางตุ้งลวกตีฟิต ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ผักชีลาวใส่เข้าไปเลย แค่นี้เราก็ได้แกงอ่อม สูตรยายทวด รสชาติแสนอร่อยจ้ะ อืมหอมแล้วพี่น้อง เริ่มหอมแล้วนะคะ อ่ะหม้อค่อย หมุนซ้ายหมุนขวา อืม แกงอ่อมไก่สูตรยายทวด สิ่งที่ขาดไม่ได้คือน้ำล้างครกจำเอาไว้เด้อพี่น้อง แซ่บบ่แซ่บก็อยู่ในน้ำล้างครกเด้อ นี่ล่ะค่ะ แกงอ่อมของเราก็เป็นอันว่าเสร็จสรรพเรียบร้อยจ้ะพี่น้องจ้า รสชาติก็ ปรุงเอาเองเนาะจ้ะเนาะรสชาติแกงอ่อม มาดามกะสิ มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งกันซ้ำนี่ล่ะจ้ะว่าใส่หยังแหน่มีหยังแหน่เนาะแกงอ่อมแกงอีสานบ้านเฮาแกงง่ายๆจ้ะพี่น้องจ้ะ ค่ะคลิปนี้มาดามก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ซ้ำนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจมาดามได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆต่อไปจ้ะ ไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ